สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยฮานอยนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิด คำนวณสูตรหวยฮานอยหาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จับคู่ชุดสองตัวสามตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขห้าตัว ชุดรางวัลที่หนึ่งออก หก สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับ หก สี่ หก สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง ส่วนสองตัวล่างออก สอง หนึ่ง นะครับนะออก สอง หนึ่ง นี่คือผลการออกในงวดวันที่สิบเก้านะครับ มาดูการคำนวณสูตรนะครับการคำนวณสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นสูตรคำนวณ ที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประจำนะครับ มาดูสูตรหลักร้อยก่อนนะครับสูตรหลักร้อยหลักร้อยหวยฮานอย หลักร้อย งวดล่าสุดนะครับคืองวดวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขท้ายสามตัวบนออก เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับ เจ็ด สาม หนึ่ง หลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับ หลักร้อยคือเลขเจ็ด สูตรหลักร้อยเมื่อได้หลักร้อยคือเลขเจ็ดก็เขียนเลขเจ็ดเลยครับ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับสี่บวกหนึ่งเท่าสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งกับสี่มาเป็นเลขทำสูตรเลยครับ สูตรอ่าเลขทำสูตรต่อไปครับเจ็ดตั้งครับหลักร้อยคือเจ็ดตั้งนำบวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ครับศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับเลขศูนย์เลขสามเป็นเลขทำสูตรเลยครับสูตรต่อไปครับ เลขเจ็ด หลักร้อยตั้งนะครับเลขเจ็ดบวกเจ็ดครับเอาเจ็ดเลขคงที่คือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังนะครับเลขทำสูตรเลขสี่กับเลขหนึ่งนะครับ ในสูตรนี้เลขทำสูตรคือเลขสี่เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสามครับสี่กับหนึ่งครับผมจะยกมาสี่ตัวครับเพราะเลขสี่กับหนึ่งเป็นเลขซ้ำกันนะครับเลขซ้ำกัน มาดูสูตรแรกครับเลขสี่ตั้งนะครับสี่ตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือสามบวกเพิ่มสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับ สามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่กับหนึ่งนะครับจะได้สูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับสูตรที่สองเลขหนึ่งตั้งนะครับเลขหนึ่งตั้ง เมื่อได้เลขหนึ่งเขียนเลขหนึ่งไว้นะครับนำลดหนึ่งแต้มคือศูนย์บวกเพิ่มสองแต้มคือสอง สามครับแถวหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ด สามคู่แปดนะครับ อย่างนี้สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่คือสูตรที่สองครับไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามใช้เลขศูนย์ตั้งครับเลขศูนย์มาจากผลบวกนะครับเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือเก้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหนึ่ง สองครับแถวที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับเก้าคู่สี่ ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ดนะครับในสูตรที่สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับต่อไปสูตรที่สี่ครับใช้เลขสามตั้งครับเลขสามตั้ง ได้สาม สามตั้งครับลดนับลดหนึ่งแต้มคือสองบวกเพิ่มสองแต้มคือสี่ ห้าครับแถวที่หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับสองคู่กับเจ็ด สามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่กับศูนย์นะครับใช้สูตรที่สี่ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสูตร สี่สูตรนะครับนะจากเลขหกตัวเลขทำสูตรอ่าเลขซ้ำกันสองตัวสี่กับหนึ่งอ่าสี่กับหนึ่งเลขซ้ำกันนะครับก็ลบออกไปครับเอาเลขสี่ตัวนะครับเมื่อได้เลขสี่สูตรนะครับสี่สูตรนับเลขสี่สูตรชนกันคู่ที่ชนกันสี่สูตรเป็นคู่เด่นนะครับ อ่ามันดูสามกับแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับสูตรที่สามไม่มีนะครับสี่ เก้าครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีก็ข้ามไปนะครับห้ากับศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับเลขห้ากับศูนย์นี่เป็นชนห้าสูตรนะครับชนห้าสูตรนะครับห้ากับศูนย์ หนึ่งกับหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสูตรที่สี่ไม่มีเลยครับไม่มีสูตรที่สี่ก็สรุปเลขหลักร้อย <coughs> ในสูตรในชุดที่หนึ่งครับชนสองตัวครับคือห้ากับศูนย์ครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับอีกสูตรหนึ่งครับอีกสูตรหนึ่ง ใช้ <coughs> อีกสูตรหนึ่งครับวิธีการคิดอีกสูตรหนึ่ง ใช้หลัก พันอ่าหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยครับหลักหมื่นคือเลขหกครับบวกร้อยคือเลขเจ็ดครับไอ้สูตรตัวนี้ครับอ่าหก หกหลักหมื่นบวกเจ็ดนะครับหกบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบสามเอาสามตัวหลังนะครับสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับศูนย์บวกสามเท่ากับสามครับสามบวกศูนย์เท่ากับสามนะครับสามบวกสามเท่ากับหกครับ อ่าไม่เลขถึงตัวนี้ให้ได้บวกได้เจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับแล้วไปบวกเลขคงที่คือเลขสามครับหกบวกสามเท่ากับเก้าครับเท่ากับเลขเก้านะครับเป็นเลขเก้านะครับเลขเด่นนะครับเลขเก้าตัวนี้ครับสูตรต่อไปครับใช้หลักพันบวกหลักร้อยครับหลักพันก็คือเลขสี่ครับบวกร้อยคือเลขเจ็ดครับนำสี่บวกเจ็ดนะครับสูตรต่อไปครับพันบวกร้อยเท่ากับสี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดครับแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าครับเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดเอาเจ็ดตัวหลังนะครับ เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกเอาหกตัวหลังครับหกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามเอาสาม อ่าถึงตัวนี้นะครับถึงตัวที่เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้หกตัวที่เจ็ดนะครับแล้วนำหกไปบวกเลขสามคงที่ครับเลขสามจะไปคงที่นะครับหกบวกสามเท่ากับเก้าครับ เลขกับเก้าเป็นเลขเด่นนะครับในสองสูตรชนกันได้เลขเก้าเป็นเลขเด่นครับเลขเก้าเป็นเลขเด่นเลขแทนคู่เก้าคือเลขสี่ครับสรุปนะครับเลขแทนคู่เก้าคือเลขสี่ในสูตรนี้ได้เลขเด่นคือเก้ากับสี่ครับเก้ากับสี่เป็นเลขเด่นนะครับสรุปสองสูตรมีห้าสูตรชุดแรกก็ห้ากับศูนย์ครับสูตรที่สอง เก้ากับสี่เป็นเลขเด่นนะครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ สูตรต่อไปหลักสิบนะครับจุดหลักสิบนะครับให้นำหลักสิบ หวยฮานอยงวดล่าสุดมาตั้งครับหลักสิบงวดล่าสุดก็คือเลขสามนะครับเลขสามหลักสิบบนนะครับอ่าสามตั้งครับสามบวกตัวเองครับสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับเท่ากับเก้านะครับในสูตรนี้ครับสูตรอ่าตัวไปครับสามหลักสิบตั้งครับนำเลขคงที่คือเลขสามไปบวกครับสามบวกสามเท่ากับหกนะครับหกบวกสามเท่ากับเก้าครับได้หกกับเก้าในสูตรนี้นะครับเป็นเลขทำสูตรครับสูตรต่อไปครับเลขสามหลักสิบตั้งครับ นำเลขเจ็ดเลขคงที่ไปบวกนะครับเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดนะครับได้เลขทำสูตรคือเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับ เลขทำสูตรคือหกเก้า หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดนะครับตัดออกไปชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าซ้ำกันสองตัวนะครับจะเป็นสี่สูตรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้เลขหกตั้งครับเลขหกตัวนี้ครับตั้งนับถอยหลังหนึ่งแต้มคือห้าครับบวกเพิ่มสองแต้มคือเจ็ด แปดครับ แถวที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสามนะครับจะได้สูตรที่ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับต่อไปสูตรที่สองครับใช้เลขเก้าตั้งครับเลขเก้ามาจากผลบวกครับเลขเก้านะครับเลขเก้าตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือแปดบวกเพิ่มสองแต้มคือศูนย์ หนึ่งครับแถวที่หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแถวที่สองเลขแทนคู่กับแถวที่หนึ่งนะครับแปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่กับหกนะครับจะได้สูตรที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะครับต่อไปสูตรที่สามครับเลขศูนย์ตั้งครับเลขศูนย์มาจากตัวนี้ครับเลขศูนย์จากผลบวกนะครับ ศูนย์ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือเก้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหนึ่ง สองครับแถวที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับ เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่กับหก สองคู่กับเจ็ดนะครับนี่สูตรที่สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือสูตรที่สามครับแต่ไปสูตรที่สี่ครับเลขเจ็ดตั้งครับเลขเจ็ดมาจากผลบวกครับเลขเจ็ดตั้งนะครับเลขเจ็ดตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือหกครับบวกเพิ่มสองแต้มคือแปด เก้าครับแถวที่หนึ่ง หก เจ็ด แปดนะครับแถวที่สองเลขแทนคู่กับแถวที่หนึ่งครับหกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่นะครับในสูตรที่สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมันจะเลขสี่สูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่นับเลขชนกันทั้งสี่สูตรนะครับเลขตัวไหนที่ชนกันคู่ไหนชนกันสี่สูตรเป็นเลขเด่นนะครับมาดูตัวแรกกันคู่แรกก่อนครับห้ากับศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรชนสามสูตรนะครับไม่ครบสี่ครับหนึ่งกับหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับหนึ่งกับหกชนสี่สูตรนะครับเป็นคู่เด่นคู่ที่หนึ่งครับสองกับเจ็ด เจ็ดกับสองครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีก็ตัดออกไปครับแปดกับสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีก็ตัดออกไปนะครับ นอกนั้นไม่ครบสี่สูตรนะครับสรุปเลขที่ชนสี่สูตรนะครับในสูตร หลักสิบนะครับนี่หนึ่งกับหกครับหนึ่งกับหกเป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับในสูตรชุดแรกครับชุดที่สองครับชุดที่สองให้นำ หลักหมื่นและหลักพันไปบวกหลักสิบนะครับหลักหมื่นก็คือเลขหกครับบวกหลักสิบคือเลขสามครับนำหกบวกสิบนะครับแล้วก็นำหลักพันบวกหลักสิบครับเจ็ดบวกอ่าสี่บวกสามอีกสูตรหนึ่งครับมีสองสูตรนะครับสูตรแรกครับหลักหมื่นบวก หลักสิบครับหมื่นก็คือหกครับบวกหลักสิบก็คือสามครับหกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับเก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง สิบสองตัวหลังครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับ อ่าสี่บวกสามอ่าให้ถึงตัวนี้ครับยังไม่ถึงเลขเจ็ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับถึงตัวที่เจ็ดให้นำตัวที่เจ็ดนี้ไปบวกเลขคงที่คือเลขสามครับเป็นเลขสาม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดครับเป็นเลขเจ็ดเป็นเลขเด่นนะครับตัวหนึ่งครับสูตรต่อไปครับใช้หลักพันบวกหลักร้อยครับใช้หลักพันบวกหลักสิบครับหลักพันคือสี่หลักสิบคือสามครับหลักพันคือสี่สิบคือสามนำสี่บวกสาม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดครับเจ็ดบวกสามย้อนไปครับเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับถึงตัวนี้เห็นตัวที่เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเมื่อได้ตัวที่เจ็ดคือเลขสี่นำไปบวกเลขคงที่คือเลขสามครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขทำสูตรนะครับเมื่อได้เลขเจ็ด เจ็ดเป็นเลขเด่นนะครับเลขคู่กับเจ็ดก็คือเลขสองครับในสูตรสองอีกสองสูตรนะครับเจ็ดคู่กับสองครับเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งครับอีกคู่หนึ่งคือสองกับเจ็ด เจ็ดกับสองครับเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักสิบครับสรุปหลักสิบครับสองสูตรครับ สูตรหนึ่งก็หนึ่งกับหกครับสูตรที่สอง เจ็ดกับสองครับจะมาสูตรไหนก็มารอลุ้นกันนะครับในสองสูตรนี้เป็นเลขเด่นนะครับสูตรต่อไปครับหลักหน่วยครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนงวดล่าสุดคือออกเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งก็คือเลขสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งก็คือออกเลขหนึ่งนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับวิธีการคิดก็นำหนึ่งตั้งครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามครับเลขทำสูตรคือเลขสองเลขสามครับสูตรต่อไปครับหนึ่งตั้งครับนำหนึ่งบวกเลขสามคงที่ครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดครับเลขทำสูตรคือสี่กับเจ็ดนะครับสูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไปใช้เลขหนึ่งตั้งครับหนึ่งบวกเลขเจ็ดคงที่ไปบวกนะครับนำเลขเจ็ดคือเลขคงที่ก็ไปบวกครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าครับเลขทำสูตรคือแปดกับห้านะครับ มาดูสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับอ่าสูตรนี้จะมีเลขทั้งหมดหกตัวนะครับเลขไม่ซ้ำกันนะครับเต็มเต็มเลยครับหกตัวนะครับมาดูคู่เลขทำสูตรสูตรที่หนึ่งครับเลขสองตั้งครับเลขสอง เลขสองตัวนี้ตั้งนะครับได้เลขสองก็เขียนสองนะครับนับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกเพิ่มสองแต้มคือสาม สี่ครับแถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับ หนึ่งคู่กับหก สองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่กับเก้านะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่สองครับเลขสามตั้งครับเลขสามมาจากผลบวกตัวนี้ครับ เลขสามตั้งนะครับเลขสามนับลดหนึ่งแต้มคือสองบวกเพิ่มสองแต้มคือสี่ ห้าครับแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่กับแถวที่หนึ่งครับสองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์นะครับเยสูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับต่อไปสูตรที่สามครับเลขสี่ตั้งครับเลขสี่มาจากผลบวกนะครับเลขสี่ตั้งนะครับสี่ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือสามบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับสามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่กับหนึ่งนะครับเอสูตรที่สาม สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่นะครับใช้เลขเจ็ดตั้งครับเลขเจ็ดมาจากผลการบวกตัวนี้นะครับในขันเจ็ดผลบวกเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือหกบวกเพิ่มสองแต้มคือเจ็ดแปด เก้าครับแถวที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับ หนึ่ง หกคู่กับหนึ่งครับเจ็ด สอง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ครับเยสูตรที่สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับต่อไปสูตรที่ห้าครับ ใช้เลขแปดตั้งครับเลขแปดมาจากผลบวกตัวนี้ครับเลขแปดนะครับแปดตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับบวกเพิ่มสองแต้มคือเก้า ศูนย์ครับแถวที่หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับ เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้านะครับเยสูตรที่ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับต่อไปสูตรที่หกครับสูตรสุดท้ายครับ ใช้เลขห้าตั้งครับเลขห้ามาจากผลบวกตัวนี้ครับเลขห้านะครับเลขห้าตั้งนะครับ นับลดหนึ่งแต้มคือสี่บวกเพิ่มสองแต้มคือหก เจ็ดครับแถวที่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับสี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่กับสองครับเยสูตรที่หก สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับไม่ได้เลขทั้งหกสูตรครับนับเลขทั้งหกสูตรชนกันนะครับที่ชนกันหกสูตรก็จะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับในสูตรชุดแรกครับมาดูคู่กับหก หนึ่ง หกครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีก็ข้ามไปนะครับเจ็ดกับสองครับสองกับเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีเจ็ดกับสองก็ข้ามไปนะครับ สูตรตัวต่อไปครับสามกับแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรสูตรที่หกไม่มีสามกับแปดนะครับสี่กับเก้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรนะครับสี่เก้าชนหกสูตรนะครับในสูตรชุดที่หนึ่งครับ สูตรชุดที่หนึ่งเลขที่เด่นก็คือสี่กับเก้านะครับได้สองตัวเลยครับสี่ เก้าเป็นสูตรชุดที่หนึ่งนะครับเป็นเลขเด่นชนในสูตรชุดที่หนึ่ง สี่กับเก้านะครับ ชุดที่สองนะครับให้นำ หลักหมื่น บวกหลักหน่วยครับและหลักพันบวกหลักหน่วยครับหลักหมื่นคือเลขหกครับหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับ นำหมื่นก็คือหกครับบวกหน่วยคือหนึ่งครับหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า ห้าตัวหลังครับห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามมาสามตัวหลังครับ สามบวกห้าเท่ากับแปดครับถึงตัวนี้ให้เป็นตัวที่เจ็ดนะครับถึงเลขแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วนำเลขแปดไปบวกเลขคงที่คือเลขสามครับสาม แปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดครับเอาหนึ่งเป็นเลขทำสูตรนะครับได้เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งเลขทำสูตรนะครับสูตรต่อไปครับสูตรที่สองครับนำหลักพันคือเลขสี่ครับบวกหลักหน่วยคือเลขหนึ่งครับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกครับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับหก หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดครับถึงตัวนี้ให้เติมตัวที่เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ดคือเลขแปดนะครับเมื่อเลขแปดตัวที่เจ็ดนำไปบวกเลขคงที่คือเลขสามครับเจ็ด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับเลขทำสูตรคือเลขหนึ่งนะครับในสูตรนี้จะได้เลขหนึ่งคือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งทั้งสองสูตรนะครับเลขคู่กับหนึ่งก็คือเลขหกนะครับสรุปเลขชุดที่สอง หนึ่งกับหกครับเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับสรุปหลักหน่วยสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งได้สี่เก้าสูตรที่สอง หนึ่งกับหกนะครับมาดูการสรุปเลขเด่นนะครับ มาสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตามสูตรคำนวณนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเด่นคือห้าศูนย์เก้าสี่นะครับห้าศูนย์เก้าสี่ตามสูตรนะครับ ห้าศูนย์เก้าสี่นะครับหลักสิบ หนึ่งหกเจ็ดสองครับหลักสิบหนึ่งหกเจ็ดสองตามสูตรนะครับ หนึ่งหกเจ็ดสองนะครับหลักสิบนะครับหลักหน่วยสี่เก้าหนึ่งหกครับสี่เก้าหนึ่งหก มันเลขทั้งสามหลักครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาจับคู่ชุดสองตัวบนก่อนนะครับ นำหลักสิบก็คือหนึ่งหกเจ็ดสองจับคู่กับหลักหน่วยคือสี่เก้าหนึ่งหกนะครับสี่เก้าหนึ่งหก มาเป็นชุดเด่นนะครับมาชุดสองตัวบนนะครับอ่าหนึ่งวางหลักสิบ จับคู่กับหลักหน่วยครับจะได้หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะครับหกวางหลักสิบครับจะได้หกสี่หกเก้าหกหนึ่งหกหกนะครับเจ็ดวางหลักสิบครับจะได้เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกนะครับ สองวางหลักสิบครับ จะได้สองสี่สองเก้าสองหนึ่งสองหกนะครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับสิบหกชุดนี้ก็จะเดินดีมาตลอดนะครับก็จะเดินเข้ามาตลอดบางงวดอาจจะหลุดนะครับอาจจะหลุดในสิบหกชุดชุดสองตัวบนนะครับก็ส่วนมากก็จะเดินเข้าตามสูตรมาเรื่อยนะครับในชุด สองตัวบนนะครับมาดูชุดเด่นนะครับที่ผมดึงเด่นเป็นชุดเด่นไว้นะครับชุดเด่นที่ดึงเด่นไว้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ชุดนะครับ ดึงเด่นความน่าจะเป็นนะครับคือหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้านะครับสี่ชุดครับหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้า สี่ชุดนี้จะมาหรือไม่นะครับชุดดึงเด่นหรือว่าในสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรเดิมนะครับ ก็มารอสรุปมารอลุ้นกันนะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบแนวทางหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบนะครับส่วนชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวบนผมจะดึงเลขหลักร้อยมาสองตัวครับหลักร้อยคือห้ากับศูนย์ครับดึงห้ากับศูนย์มาเป็นหลักร้อยนะครับห้ากับศูนย์จับกับคู่ชุดเด่นในสี่ชุดนะครับมาจับคู่กับหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้านะครับมาดูชุดสามตัวบนนะครับ ห้าวางหลักร้อยจะได้ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งเก้า ห้าหกสี่ ห้าหกเก้านะครับ ศูนย์วางหลักร้อยจะได้ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกเก้านะครับแปดชุดครับ แปดชุดเป็นชุดเต็มๆชุดสามตัวตรงนะครับชุดสามตัวบนนะครับชุดเด่นนะครับดึงเด่นมีสองชุดก็คือห้าหกสี่และห้าหกเก้านะครับห้าหกสี่ ห้าหกเก้า สองชุดเด่นสามตัวบนจะมาตามสูตรหรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับส่วนชุดเดียวนะครับชุดเดียวที่ดึงเด่นไว้นะครับ ความน่าจะเป็นนะครับคือห้าหกสี่ชุดสามตัวบนนะครับและหกสี่ชุดสองตัวบนนะครับชุดสามตัวบนและชุดสองตัวบนหวยฮานอยนะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่าง ก็ดึงเด่นไว้อยู่ที่สี่ชุดนะครับมีสี่ชุดครับชุดเด่นนะครับ มีห้าสี่ ห้าเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สี่ชุดนะครับห้าสี่ ห้าเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นที่ชัดเจนกว่าน่าจะเป็นเลข ห้าเก้านะครับห้าเก้าน่าจะเป็นชุดเด่นนะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวล่าง หวยฮานอยนะครับนี่คือสรุปชุดเด่นให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมสูตรหวยบนดิน ได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสูตรหวยบนดิน ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางก็ฝากด้วยเลยครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเด่นๆมาลงคลิปให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ